นะนี่ครับ
สวยๆหล่อๆเลยค่ะ
โอ้โห อันนี้ไม่ได้ประกวดนพมาศไม่ได้ประกวดโดมอนแมนนะโอ้โห อนาคตมิสแกรนด์ระยองแน่นอนนะฮะผู้ชายต้องประกวดอะไรครับเนี่ย มีมิสอะไรไหมไม่มีไหม
ประกวดอะไรดีคะหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อนะคะ
นี่ครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะเชิญนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข1นะครับคุณอำไพรัตน์บุญมั่งมีนะครับผม ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับคุณกฤษณะรามาชนนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับ
แล้วก็ขอนะคะเรียนเชิญนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะคะนางรสสุคุณนะคะช่วงสูง
นี่นะครับ
ชอการช่าง
ชอการช่างนะครับ
หมายเลข 4
ฟุตบอลเลยนะเหมือนจัดการแข่งขันฟุตบอลต้องให้เด็กเดินขึ้นมาก่อนนะแล้วก็
หมายเลข 4 ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะครับเจ้าของ
ชอการช่าง
หมายเลข 4
ชอการช่างอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ด้วย เรียนมาพูดจาภาษาถิ่น แต่ผมดีใจนะว่าพี่น้องอีสานกับพี่น้องใต้เขาไม่ลืมพูดจาภาษาถิ่น อีสานนี่เขาพูดจาภาษาอีสานเราดีใจที่เขาไม่ลืมเผ่าพันธุ์ของเขาพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นคนอีสานเขาต้องพูดอีสานคนใต้เขาก็พูดว่าคนใต้แต่ภาษาระยองอ่ะบอกว่าพูดยากชิบหายเลยนะครับมันพูดยากชิบหายเลยมันไม่ยากหรอกถ้าเราจะพูด นะครับแต่ลูกหลานระยองปัจจุบันนั่นพูดจาภาษาระยองไม่รู้เรื่องแล้ว ก็ลุงแม่ก็ทำต้องไม่รู้ว่า เอาล่ะขนมของใครเอ่ย
ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับผม รถจักรยานยนต์นะครับทะเบียนกไก่นะครับ
ของทานเสร็จอ่ะ ทางอุปสถจำกัด
9978 นะครับ กไก่ 9978 นะครับ
ทางทองนะครับ การช่างนะครับ
มารับกุญแจของท่านนะครับที่เรา
ออกแล้วผ้ารวมหนึ่งผืน
ที่รถเลยนะครับ
เขาไปนั่งตรงนั้นคุยไปคุยมาไอ้ที่
วันนี้จะเอาตู้เย็นครับ
พักเดียวคนขายบ้านหายไปคนน่ะแรกเลยเรา
ห้าใบ
หายคนทันทีอย่างสวยด้วย20 20แล้วมาให้ล่วงนะ ภาษาหยองก็เรียกว่าล่วงแต่ภาษาอีสานก็เรียกว่าจกอ่ะ ใช่ไหม ก็ไอ้ภาษาเดียวกันแหละแต่ว่ามันพูดจาคนละเรื่อง เรียนเชิญเรียนเชิญ
ครับ วันนี้ พระเดชพระคุณนะครับ ท่านเพราะว่า1 ปีเราจะมีกัน1 ครั้ง ครับก็ขอเชิญนะครับส่วนโพเงินโพทองนะครับ เขาให้ท่านไปเพื่อบูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของท่าน ที่ท่านได้ให้กำเนิดเกิดเรามา ถ้าเราไม่มีท่านทั้งสอง เราก็ไม่มีวันนี้ขึ้นมาได้นะครับ
เลยจ้าเลย
ครับ
ขอบคุณครับ
ชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับ ครับ ท่านที่ติดพระป่าลอยฟ้า100 บาท ทางวัดจะมอบพระกุฎ ให้ไข่หนึ่งดอกนะให้ท่านไปแขวนคอนะ บูชาแขวนคอ ขอโชคขอราภนะครับ ขอพรนะ อิติอิตินะครับ กุมารไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ โสภควา ลาเจดีย์นะ ท่านได้ให้มา เพื่อ ให้ญาติโยมได้บูชากันนะครับ และพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่ออ่อง วัดเขาวงนะครับจันทบุรี นะ อยู่เย็นเป็นสุขได้ ก็ต้องอาศัยบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับ พระเงินโพเงินโพทองนะครับ เขาให้ท่านไว้เพื่อให้ท่านได้บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของท่าน ที่ท่านได้ให้กำเนิดเกิดเรามาถ้าเราไม่มีท่านทั้ง
เท่านั้นเองนะฮะรวมด้วยช่วยกันนะครับรายได้ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะฮะก็จะ สมทบทุนอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะด้านขวาเวทีของเรา นะฮะประกวดยังไม่จบนะฮะอีกสักนิดนึงนะฮะช่วงนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วกันนะครับ มวยไม่รู้ชกหรือยังนะ โอ้โห
ความจนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้แส่บุญบันดาล สิ่งที่เคยเก็บแค่คิดในทาง ทุกบ้านก่อนพ่อช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคย
พี่
เนื้อ
บุญมีพวกชาติใหม่ อย่าได้อาวรณ์เฮ้ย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 ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตเจ้า หากน้องน้องเยา ที่ข้า
และนี่คือหัวใจของเธอ ส่วนหนึ่งในโครงสร้างเดิมของเธอ
หนังกลางแปลงนะพี่น้องเลย
ขับเคลื่อนด้วยเครื่องปฏิสสารขนาดเล็กเป็นพิเศษ
คนเบิ่งบางอย่างหลายเลยครับพี่น้อง
เธอมีหัวใจแข็งแรงพอจะให้พลังงานเมืองเศษเหล็กได้หลายปี นี่คือเทคโนโลยีที่สาบสูญไม่เคยมีใครเห็นนานมาแล้ว ก่อนสงครามอวกาศ
วันลอยกระทง
งั้นเหรอ
วัดซากผักกูดครับพี่น้อง
งั้นฉันอายุ300 ปีแล้วสิ
โอ้ตื่นมา ตื่นมา
ฉันด้วย
รูวิชกา
เออ
ทำไมฉันต้องเสียเวลาช่วยแกด้วย
ดูที่มันทำกับฉันสิ หนังไซบอร์กตัวใหม่ของอินโด